รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครว่าของอร่อยมักไม่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ วันนี้ CIY จะมาเปลี่ยนความคิดเดิมๆด้วยสารพัดเมนูเห็ด ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์จะมีเห็ดอะไรบ้าง ไปเริ่มที่เมนูแรกของเรากันเลยกับลาบเห็ด เจ้าพวกเห็ดนะครับที่เป็นเมนูโปรดของใครหลาย ๆ คนจริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็คือเชื้อราชั้นสูงดีๆนี่เอง เชื้อราชั้นสูงก็คือเชื้อราที่สามารถที่จะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้มีแบบเจริญเติบโตเป็นดอกได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโปรตีนสูงมากด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเอาเห็ดพวกนี้มาทำเป็นเมนูที่คุ้นเคยรสชาติแซ่บมากอย่างลาบเห็ดกัน เดี๋ยวไปทำกันเลย วันนี้นะครับเราเลือกเมนูลาบเห็ดมาเป็นแบบเมนูแรกชัวร์โลงเลย เพราะว่าเราจะใช้สารพัดเห็ดอ่ะวันนี้เราใช้เห็ดออรินจินี่โอ้โหนี่โด่งดังมากตอนนี้ที่นิยมมากสาวๆชอบกินเห็ดออรินจิมาก เพราะว่าแบบเนื้อแน่นนะครับจับดูเนี่ยเนื้อแน่นอวบอ้วนที่สำคัญนะแคลอรี่ต่ำและเพื่อนเขาก็มีนี่ชิเมจิ กลิ่นแตกต่างกัน เวลาเรามาใส่ในจานลาบเดียวกันเนี่ยมันแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้อย่างดี ต่อมาเรามีอะไรอีกเรามี3เกลอเลย เห็ดฟางหาง่ายมาก คนไทยไม่รู้จักเห็ดฟางเนี่ยผิดนะครับต้มยำใส่เห็ดฟางทั้งนั้น อุดมไปด้วยวิตามินซีสูงมาก ช่วยสมานแผลเขาช่วยลดความดันด้วย ใครมีปัญหาเรื่องความดันสุขภาพไม่ดีเห็ดฟางช่วยคุณได้ เรามาเตรียมเห็ดกันดีกว่า วันนี้ ปกติเขาจะเอาเห็ดไปรวนใช่ไหมครับรวนก็คือใส่น้ำนิดนึงตั้งไฟใส่หม้อแต่วันนี้ผมจะเอาเห็ดไปเหมือนแบบไปคั่ว เห็ดออรินจิเราตัดโคนที่มันแบบสกปรกออกนิดหน่อยจากนั้นเราก็หั่นมาเป็นชิ้นน่ะใครอยากจะเป็นเต๋าก็เต๋าเนาะใครอยากหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยก็ตามสะดวก ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเห็ด3ชนิดนี้นะครับก็ไปจัดหาตามสิ่งที่ชอบได้เลยต่อมาก็ชิเมจิวิธีการใช้เนี่ยก็คือว่าเราก็หั่นโคนเขาออก เราก็คลี่เขาให้เป็นแบบ ต้นๆนะครับ แค่นี้เองเห็ดฟางนี่เห็ดฟางนะครับ รสชาติอร่อยถูกใจคุ้นเคยมาก อ้าวเรียบร้อยเห็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับกลับมาแล้วนะครับนี่ ตั้งไฟเลยเราใส่น้ำมันพืชนิดเดียวนิดเดียว เมื่อน้ำมันเราร้อนแล้วนะครับลงไปแบบชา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 ซูซูซาซา คล้ายๆกับการย่างเล็กๆอ่ะให้เห็ดเราสัมผัสกับกระทะนะครับ หมูเกลือเห็ดนิดนึง เนี่ยสังเกตว่าตัวที่แบบเห็ดเขาสัมผัสกับหน้ากระทะเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเกรียมนิดๆโอ้โหตอนนี้นะครับเห็ดเราคายน้ำออกมาแล้วแล้วเริ่มเปลี่ยนสีด้วยสีสวยมาก ฮึบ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  ปิดไฟเลยดีกว่าพอเกลี่ยลงกระทะเลยไม่ใช่เกลี่ยลงถาด หอมมากนะครับอันนี้คือความแตกต่างของเห็ดกับผักเลยเห็ดเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมเฉพาะของเห็ดเขา เห็ดบางประเภทนะของฝรั่งนะครับสกัดเอาแต่กลิ่นไปทำอาหารตอนนี้พักให้เย็นไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำเครื่องลาบกันเครื่องลาบนะครับตามที่เรารู้ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละมีหอมแดงนะครับเราก็จะซอยหอมแดงไปเลย นี่หอมแดงซอยขาดไม่ได้เลยนะ หอมแดงซอยแล้วนะครับแล้วก็จะมีต้นหอมนี่ ต้นหอมเรียบร้อยผักชีใบเลื่อยกับหรือผักชีฝรั่งเนี่ยมีกลิ่นหอมที่แบบ หอมเย็นหอมสบายอ่ะเวลากินกับพวกลาบอะไรพวกนี้ครับมันเข้ากันสุดๆผักชีใบเลื่อยเสร็จละ ผักชีเราก็จะซอยเหมือนกันซอยหยาบๆสมุนไพรสดของเรานะครับหอมสุดๆแล้วก็มีใบสะระแหน่ก็เด็ดใบเตรียมเอาไว้ เท่านี้เครื่องเคราของเราก็เรียบร้อยนะครับที่เหลือคือปรุงน้ำลาบนั่นเองเพื่อนๆนะครับจำไว้เลยน้ำลาบนะครับทำ น้ำมะนาวเนี่ย2ส่วนน้ำปลาเนี่ย1ส่วนสูตรนี้2ต่อ1เนี่ยจะได้แบบน้ำลาบที่แบบเปรี้ยวนำนิดหนึ่งนะครับน้ำปลา ช้อนโต๊ะนิดๆช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้น้ำมะนาวเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราไปชิมเอาดับหน้าเวลาทำอาหารเนาะ มะนาวแต่ละลูกน้ำไม่เท่ากันนะครับ อย่างลูกนี้ได้ของดีมาเปลือกบางน้ำเยอะถ้าเพื่อนๆได้ลูกใหญ่แต่ฟอเนี่ยก็น้ำน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรากะรสชาติเอาตามปริมาณขนาดลูกไม่ได้นะครับ พริกป่นนะครับผมชอบออกเผ็ดนิดนึงใส่ไปเลย2ช้อนชา จากนั้นข้าวคั่วตามไปเลยใส่ข้าวคั่วประมาณช้อนโต๊ะครึ่ง เด็ด พอละเท่านี้ก็เพียงพอน้ำลาบเนี่ย ห้ามใส่ข้าวคั่วถ้าเรายังไม่ใช้ ใส่ข้าวคั่วปุ๊บเนี่ยข้าวคั่วมันจะอืดนะครับถ้าพร้อมกินแล้วถึงจะใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับแล้วก็จะคลุกสดๆใหม่ๆเวลาก่อนเสิร์ฟเห็ด ใส่ลงมาในอ่างที่จะคลุกเลยวันนี้เราจะคลุกในหม้อเก๋เลย หอมแดงนะครับใส่ไป จากนั้นผักชีใบเลื่อยใส่ไป ต้นหอมใส่เข้าไปอีก แล้วก็ผักชีใส่เข้าไป จานนี้ไม่สุขภาพเราพูดยังไง อุดมสมบูรณ์มากน้ำลาบที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเราใส่เข้าไป คลุกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอชิมก่อนเลย เวลาใบสะระแหน่เราจะโรยหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเวลากินหรือชิมเนี่ยชิมให้มันครบมันก็ต้องโรยใบสะระแหน่เข้าไปด้วย เห็ด เอาหลายๆแบบ จัดจ้าน รสสัมผัสมันมีความ อย่างที่บอกรสสัมผัสของเห็ดนะครับมันไม่เหมือนผักแต่มันจะมีความคล้ายคลึงกับเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยมันรู้สึกว่าเราได้เคี้ยวอะไรบางอย่างอ่ะไม่เหมือนแบบกินแต่ผักไม่เหมือนกิน salad ลาบเห็ดนะครับเมื่อเราคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับชิมรสชาติเป๊ะเรียบร้อยแล้วเสิร์ฟทันทีอย่ารอช้านะครับไม่งั้นมันจะแบบคายน้ำแล้วจะเสียอรรถรสไปไปจัดเสิร์ฟกันเลย เท่านี้นะครับลาบเห็ด3อย่างของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใครอยากจะทำ1อย่าง2อย่าง3อย่าง4อย่าง5อย่างก็เอาไปทำเองที่บ้านนะครับรับรองอร่อยแน่นอนเสิร์ฟกันเลย เรียบร้อยไปแล้วกับเห็ดเมนูแรกส่วนเมนูต่อไปจะเป็นเห็ดอะไรจะใช่เมนูโปรดของเพื่อนๆหรือเปล่าช่วงหน้าห้ามพลาดนะครับ